โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดพัสดุ BAMBI คือจะรอเปิดพร้อม Don't Fight the Feeling แต่ว่า เออ ดองนานเกินไปก็ไม่ดีนะคะ นี่หอมมาดีนะเนี่ย เฮ้ย เห็นลางๆแล้วอ่ะ เฮ้ย โอเค น้องแบ็ค เราก็จะเปิดน้องแบ็คออกมานะคะ ถึงจะเป็นแค่ G-Bell ก็เถอะครั้งแรกอะเนาะ อืม ของการได้บั้มอะ น่ารักจังเลยอะ คนอร่อยนี่เปิดยังไงอะ <laughs> แป๊บนะทุกคน มันมีพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่ง โอเคทุกคนเราจะเปิดแล้ว อุ้ยน่ารัก ทำไมแผ่นน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ย ขอดูหน่อยจี อุ้ยพังลูกพัง อุ้ย น้อง อุ้ยน่ารัก อืม อันนี้ก็จะเป็นชื่อเพลงชีบา โอเค โอ้ย โอ้ย วางไว้ก่อน โอเค อันนี้เฮ้ยจะเป็นเราจะดึงอันนี้ออกมานะคะ โอ้ย ออกมาสิ <laughs> ขอดูหน่อยจี โอเค โอ้ my god อืมพ่อหนูชุดแดง สามีอ่ะ อุ๊ย อย่าพึ่งสิ โอ้ย สันกรามของน้องนั้นของพี่นั้น โอเค อันนี้ก็เสร็จไปในส่วนนี้นะคะ ทุกคนอันนี้มันแกะไง <laughs> แกะไม่เป็น มันไม่ออกอ่ะ มันแกะไงอ่ะ <laughs> แกะได้แล้ว เออ ไอเราก็กลัวมันพังไง กลัวมันหัก น้องกวางน้อย ออกมาลูกออกมา เออ อุ้ยร่วง เราต้องลุ้นการ์ด อย่าเพิ่งลุ้น เอาอันนี้ เอาทีละอย่าง อืม โอ้ย อันนี้เพลง All I Got ก็จะเป็น lyrics ของแต่ละเพลงนะคะ Cry for Love Amusement Park ดี ดีไปหมด อันนี้ Love Scene อันนี้ BAMBI อันนี้ผัว โอ้ไม่ใช่ โอเค เห็นคนอื่นเขาเปิดกันใช่ไหม เออเราก็แบบมันเป็นยังไงนะ มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อกี้เห็นแล้วแหละ แต่ว่าจะถ่ายใหม่ น่ารักน้อง อุ้ย ตากฝน ตากฝนก็ยังหล่อ อันนี้อะไรอ่ะ อุริเย อะไรอ่านออกแค่ นิดเดียวก็คือมันเป็นภาษามือภาษาเขียน อีฉันอ่านไม่ออกค่ะ โอเค แต่ก็ถือว่า ถือว่าดี เดี๋ยววันไหนว่างๆจะเปิดอัลบั้ม Don't Fight the Feeling ต่อนะคะ สั่งมา สี่ อืม อันนี้หนึ่ง